สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เออแก ทำไมวะเพราะแบบว่าถ้าเอาคำที่พิมพ์ในพวกตีพิมพ์วารสารหรือพวกวิทยานิพนธ์เลยนะเอกสารที่ใช้สรุปทุกอย่างที่แกเรียนมาอะไรเงี้ย ว่าได้อะไรมาอะไรเงี้ย เอามาตีพิมพ์ เอ้ย เอามาพิมพ์เล่นอะไรเงี้ยคำพูดอะทำไมกลายเป็นว่าแซนด์วิช อันละห้าบาท กลายเป็นว่าฉันไอ้นี่เลยเว้ย ฉันด่า ฉันไม่ได้ด่านะ แบบว่า คนแก่สอนฉันมาว่าไม่คือไม่ ใช่คือใช่ ไม่ใช่ก็คือ ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็คือใช่ ถ้าไม่ใช่เว้นอะก็คือ ก็คือใช่ งงมะ แล้วแม่งก็มั่วไปเรื่อยเดี๋ยวมาดู มั่วอะไรวะ งานมันใหญ่อย่างกันบูดต้องกินตรงกลางตรงกลาง เออเนี่ยอร่อยเว้ย ไอขนมจีบอะหน้าโรงพยาบาลจุฬา ลดลงมาหน่อยมันก็ขึ้นอีกละ อืม ขนมจีบหมูหน้าโรงพยาบาลจุฬาอร่อยมาก นายซื้อมาให้กิน แม่ไม่เอามาโทรศัพท์ หายไปจ่ายหรือไม่ก็ข้างนอก บางทีแกก็ไม่ค่อยสบายอ่ะ อืมว่ะ ไม่ว่าหรอกศัลยกรรมมันไปว่าได้ไงไม่ใช่ตังกู แต่ถ้าโรงพยาบาลของกูอย่าเสือกเข้ามาแล้วกัน